เดวิน ฮานีย์ขอเป็นที่หนึ่งแบบปอนด์ต่อปอนด์โดยล่าสุดนั้นเดวิน ฮานีย์แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ได้ออกมาเปิดเผยเป้าหมายล่าสุดของเขาว่าผมอยากให้โลกได้เห็นว่าผมนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนและผมเองก็ตั้งเป้าเป็นที่หนึ่งแบบปอนด์ต่อปอนด์ไรอัน การ์เซียเพียงเป็นอีกก้าวหนึ่งของผมถ้าเขาไรอันอยากให้ผมอัดเขาผมก็พร้อมที่จะอัดเขาให้ดีที่สุดผมจะอัดเขาแน่ๆเดวิน ฮานีย์กล่าวสำหรับทางเดวิน ฮานีย์นั้นเขามีความสดและใหม่จากผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขาในระดับแชมเปี้ยนชิพโดยเขาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ต่อทางเรจิสโปเกตและสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี มาครองได้ส่วนทางไรอัน การ์เซียเมื่อปีที่ผ่านมาเขาได้แพ้ครั้งแรกให้กับทางเจวันต้าเดวิดและเขาเองก็สร้างประเด็นฮือฮามากมายทั้งในด้านบวกและด้านลบกาเซียเขาโด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากแต่ในด้านรางวัลจากอาชีพการชกมวยไรอัน การ์เซียอาจจะมีไม่เท่าเดวิน ฮานีย์แต่การชกในครั้งนี้ก็จะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองคนเพื่อสร้างแบรนด์ของตัวเองและการยอมรับจากแฟนมวยสำหรับการชกของพวกเขาจะมีขึ้นในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ตามเวลาในประเทศไทยที่บาร์เคลเซ็นเตอร์ในบรุกลิน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาถ่ายทอดสดทางช่องทางของ เดอะโซน นั่นเอง